พิธีขอขมากรรมคือพิธีอะไร และกรรมขอขมาได้หรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อหลายวันก่อน ได้ไปร่วมงาน ทำบุญแห่งหนึ่งทอดกฐินสามัคคีนี่แหละ ก็ไปเห็นอยู่ป้ายหนึ่ง เห็นแล้วสะดุดตาและก็น่าสนใจ ก็คือคำป้ายประกาศเชิญชวนร่วมพิธีขอขมากรรม ท่านผู้ชมเคยเห็นกันนะครับเคยได้ยินคำนี้นะครับขอขมากรรม ปัจจุบันคำนี้ก็จะเห็นกันบ่อยมาก ทั้งในทางเฟซทางไลน์ผมก็เลยสะกิดใจว่าเอ๊ะกรรมเนี่ยขอขมาได้ด้วยหรือ กรรมคือการกระทำของเราทั้งในอดีตที่ผ่านมาในปัจจุบัน เราขอขมาได้ด้วยหรือคำว่า ขอขมากรรม และท่านผู้ชมท่านใดเคยไปร่วมพิธีขอขมากรรมที่ใดกันมาบ้าง ก็มา เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่าท่านไปร่วมมาแล้วเป็นอย่างไรประสบการณ์ของท่านเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันขออนุญาตนะครับปรับกล้องนิดนึง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เป็นธรรมวิทยาทานร่วมกัน สำหรับผมการขอขมากรรมเนี่ยจะขอได้หรือไม่ขอได้เนี่ย ผมไม่ติดใจเท่าไหร่ แต่ผมติดใจว่า เมื่อการกระทำของเราที่ผ่านมาในอดีตถ้าขอขมาได้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไร ผลของการขอขมากรรมจะเป็นอย่างไร ผมว่าน่าสนใจนะครับประเด็นนี้ คราวนี้เรามาย้อนดูว่าคำว่าขอขมากรรมเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร จะขอขมาได้หรือไม่นะครับ จะมีอยู่คำอยู่3คำก็คือคำว่าขอ คำว่าขมาและก็คำว่ากรรม คำแรกคือคำว่าขอ พจนานุกรมปี 2554 บอกไว้ว่าขอเป็นคำกริยา พูดให้เขาให้สิ่งที่ต้องการ วิงวอน ขมา อ่านว่าขมา พจนานุกรมปี54เช่นเดียวกันบอกไว้ว่าขมาเป็นคำนาม แปลว่าความอดกลั้นไม่ถือโทษ การยกโทษให้ผู้อื่น เมื่อฝ่ายหนึ่งยอมรับผิดเช่นรับขมา คำกริยา กล่าวคำขอโทษเช่นไปขมาศพ ตามพจนานุกรมว่าขมานั้นเป็นภาษาบาลีครับ มาจากคำว่าขมธาตุหรือขมศัพท์แปลว่าอดทนอดกลั้น คำว่ากรรม กรรมเนี่ยถ้าเป็นภาษาบาลีจะเป็นมอม้าสองตัวถ้าเขียนแบบภาษาไทยก็จะเป็นกอไก่ไม้หันอากาศมอม้าสองตัวแล้วก็สระอะอ่านกัมมะหรือกรรม นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็น สันสกฤต ก็จะเป็นการมะ คำนี้จากคุณตาพี่น้องคนไทยเราเป็นส่วนมากก็คือคำว่ากรรมนี่แหละ ก็คือกอไก่รอหันมอม้ากรรม ในพจนานุกรมปี54เนี่ยบอกไว้ว่า กรรมเนี่ยเป็นคำนาม หมายถึงการกระทำการงานกิจเช่นพลีกรรมต่างกรรมต่างวาระ นะครับ ในความหมายที่สองของคำว่ากรรมเนี่ยก็คือคำนี้ครับท่านผู้ชมครับ กรรมการกระทำที่ส่งผลร้ายมาถึงปัจจุบัน หรือจะส่งผลร้ายต่อไปในอนาคต บัดนี้กรรมตามทันแล้ว ระวังกรรม ระวังกรรมจะตามทันนะ บาปเคราะห์เช่นคนมีกรรมกรรมของฉันแท้ๆความตายในคำว่าถึงแก่กรรม เห็นไหมครับคำว่ากรรมมีหลายความหมายมากตามพจนานุกรมปี54นะครับท่านผู้ชม ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคำว่าขอขมากรรมเป็นการผสมคำสามคำขอขมาและกรรมครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้ขอขมากรรมเนี่ย เป็นการผสมภาษาแบบไทยๆแปลจากหน้าเป็นหลังก็ได้ความว่าขอขมาต่อกรรม หมายความว่าไปขอให้กรรมยกโทษให้ ตรงนี้ต่างหากท่านผู้ชมที่ผมติดใจ ไปขอให้กรรมยกโทษให้ กรรมที่เราทำที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นกรรมที่ไม่ดีนะครับถ้ากรรมดีนี่ไม่จำเป็นต้องไปขอขมาใช่ไหมครับคำว่าขอขมาให้กรรมยกโทษให้แสดงให้เห็นว่าการกระทำของเราที่ผ่านมานั้นเป็นกรรมฝ่ายไม่ดี นะครับ เพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า คำว่าขอขมากรรมเนี่ย เป็นคำที่คนสมัยปัจจุบันเราเนี่ย มักพูดกันมาก ได้ฟังกันมากได้ยินกันมาก หมายความว่าไปทำพิธีขอให้กรรมยกโทษให้ เหมือนกับมีความรู้สึกว่า กรรมคือการกระทำที่ผ่านมานะเป็นคน มีสภาพเป็นคน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อเราไปขอขมาแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากรรมที่เป็นบุคคลนั้นจะยกโทษให้เรา ถ้าท่านผู้ชมพิจารณาให้ดีจะเห็นว่าคำว่ากรรมเนี่ย ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไม่ใช่บุคคลหรือไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรรมจะยกโทษให้กับเราได้อย่างไรใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ คิด ในประเด็นนี้ อย่างไรกันบ้าง ปัจจุบันเนี้ยถ้ามองจากสภาวะการปัจจุบันเนี่ย หลายพื้นที่นะครับหลายแห่ง ขออนุญาตหลายครูบาอาจารย์แหละ นะครับจะเป็นใครไม่ทราบนะครับจัดพิธีขอขมากรรมบางทีก็เห็นป้ายขอเชิญ ร่วมทำบุญพิธีขอขมากรรม ขอเชิญเข้าร่วมพิธีขอขมากรรมวันโน้นวันนี้นะครับ พอเห็นอย่างนั้นนะครับ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า กรรมเนี่ย เมื่อเราไปขอแล้วเนี่ยกรรมมันจะหายไปไหม ความไม่ดีไม่งามที่เรากระทำลงไปเนี่ยมันจะแล้วหายเป็นศูนย์ไหมคือเลิกแล้วต่อกันไหมก็คือเป็นคำว่าอโหสิกรรมเลิกแล้วต่อกันไหมท่านผู้ชม ผมว่ามันไม่เลิกนะครับ <laughs> ยังติดตามเราอยู่นะครับ ยังติดตามเราอยู่นั่นแสดงว่าการขอขมากรรมหรือพิธีขอขมากรรมเนี่ย ในความเห็นของผมนะ ไม่เป็นผลครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ากรรมนั้นไม่ใช่บุคคลที่จะยกให้ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาบันดาลว่าการกระทำของเราที่ผ่านมานั้นขอให้เป็นโมฆะ <laughs> ขอให้เป็นอโหสิกรรมนะครับ แต่ว่าสวนกระแสกันนะครับปัจจุบันนั้นกลับมีความเชื่อว่าการขอขมากรรมเนี่ย หรือเราเรียกกันว่าจัดพิธีขอขมากรรมเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นโมฆะได้ยกเลิกได้อโหสิกรรมแก่กันได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพอมีพิธีเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับก็จะเห็น พี่น้องคนไทยเราบางส่วนไปร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ทางนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับว่า ท่านจะเชื่อแบบไหนแต่ถ้ามองในแง่ของพุทธศาสนาแล้วนั้น เรียนกับท่านผู้ชมว่าการกระทำที่ผ่านมาทั้งในอดีตและปัจจุบัน จะเป็นกรรมฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วก็ตาม ไม่สามารถที่จะมาทำพิธีขอขมากรรม เลิกแล้วต่อกันขอให้เป็นอโหสิกรรมขอให้กรรมเหล่านั้นอย่าส่งผลต่อเราเนี่ย ในทัศนะของผมในทัศนะในทางพระพุทธศาสนาที่ได้ศึกษามาเนี่ยทำไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปแก้การกระทำที่ผ่านมาเนี่ย แก้ที่ตัวเราดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเช่น อันใดที่เราคิดว่าเป็นกรรมฝ่ายไม่ดีหรือว่าเป็นความไม่ดีเราก็ไม่กระทำมัน ไปทำกรรมฝ่ายดีเสียอย่างนี้ครับท่านผู้ชมถือได้ว่าเป็นการ เลิกแล้วต่อกันอย่างแน่นอนเลิกทำไม่ดีกลับมาทำดี อย่างนี้ ผมมองว่า กรรมไม่ส่งผลแน่นอนเพราะว่าเราเลิกแล้วเราทำกรรมดีแล้วนะครับคนโบราณ ขอโทษความเชื่อในทางศาสนาพุทธเราเนี่ยมันจะมีอยู่4ความเชื่อครับท่านผู้ชม 1. ตถาโพธิคตศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า 2. กรรมศรัทธาเชื่อในเรื่องของกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว 3. กัมมัสสกะ 3. กัมมัสสกะศรัทธาเชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะครับ 4. วิปากศรัทธา เชื่อในเรื่องของผลของกรรมเราทำกรรมดีไว้เราก็ต้องย่อมได้รับผลดี เราทำกรรมชั่วไว้เราก็ต้องได้รับกรรมชั่วหรือผลของกรรมชั่วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นผมมองว่าพิธีขอขมากรรมไม่ต้องไปทำพิธีแล้วท่านผู้ชม อันไหนไม่ดีเราก็เลิก อันไหนมันดีเราก็ทำต่อนะครับ ท่านผู้รู้ท่านได้ประพันธ์บทกลเอาไว้ ผมคิดว่าน่าฟังนะครับท่านผู้ชมท่านประพันธ์ไว้ว่าผู้ใดทำกรรมไว้ย่อมรับผล กรรมสนองทุกคนเป็นของแน่ อาจช้าบ้างเร็วบ้างไม่ผันแปร ดีชั่วแท้ทำไว้รู้ใจตนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับพิธีขอขมากรรมไม่ต้องไปครับเชื่อพระพุทธเจ้ารับรองดีแน่นอนนะครับขอขอบคุณข้อมูลของท่านอาจารย์พลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยนะครับที่ได้นำข้อมูลมาพูดคุยกับท่านผู้ชม ในคืนนี้นั้นในส่วนหนึ่งก็เป็นข้อมูลที่ได้รับธรรมวิทยาทานมาจากท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งนำมาขยายต่อกับแนวความคิดเหล่านี้ผมเห็นว่าเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจและก็เพื่อที่จะมาให้สติ กับคนในชาติว่าท่านกำลังหลงประเด็นหรือเปล่าพิธีขอขมากรรมไม่มีอยู่จริงแต่การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีอยู่จริงครับวันนี้ขอนำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันและก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ